เหลือคนเดียว
เก่งชุบเดี๋ยวพี่บอกเก่งมาดิเดี๋ยว
ไปตรงนั้น
รอชุบวงนั้นก็ได้เก่งมันเหลือเวลาตั้ง30นะ3 นาทีครึ่ง เองไปรอวงนั้นแหละวงที่เอง mark แหละเก่งรออยู่วงนั้นแหละ นะสวัสดีพี่จิมหน้ามนครับสวัสดีแอมยูซีครับผมสวัสดีน้องใน clan ด้วยสวัสดีครับนะสวัสดีน้องซีนะ ปั๊มยาจนท้อวงก็แรงแรงนะน้องบูธบอก บูธทำดีแล้วบูธแบบบูธทำดีแล้ว <laughs> นี่เก่งไม่อยู่ในวงวะเก่งเองมายืนอะไรนอกวงนี่
โอ้แอบแอบแอบ
เฮ้ยมันนับนะเว้ยมันนับเว้ยมันนับนะเก่งมันนับนะถ้าเองอยู่นอกวงแล้วมันนับเลยนะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใจเย็น
เล่นด้วยครับเดี๋ยวจัดไปครับผมคนดูกดเลขห้องมาเลยนะ rank Diamond IV ขึ้นไปเปิดไมค์ทั้งเกมแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดทรัพยากรแผนที่ด้วยเหมือนเดิมทุกวันแหละนะเรา stream แบบนี้ทุกวันจนจบ season เล่นกับคนดูอย่างเดียวนะฮะกับ supporter ด้วย คุยกับผู้บ่าวดีกว่า bye bye นั่นว่าแล้วน้องแบมบอกว่าไปนอนสุดท้ายก็ไปคุยกับผู้บ่าว <laughs> เรามันร้ายอะไรเราเนี่ย พี่ยังจำคำคมนี้ได้ไหมคำคมอะไรอะ
ตัวด้วย
จำคำคมเอ้ยเก่งมีตัวด้านหน้าใจเย็นใจเย็น
โอ้
นิ่งเข้าไว้อย่าโดดอย่าโดดนิ่งเข้าไว้
เดี๋ยว
นิ่งเข้าไว้ ขิดขิดนะขิด <coughs> นะสวัสดีน้องซีด้วยสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะร้ายได้ไงพี่ฮะเดี๋ยวร้ายได้พี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับพี่ว่ะเฮ้ยเก่งเก่งทำอะไรอะเก่งเก่งเหลือคนเดียวเก่ง เก่งทำอะไรล่ะ เอาเก่ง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 
โอ้
เก่ง
ชุบไม่ได้
เก่ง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 จริงๆเก่งสมชื่อเลยไปบวกเขาเฉยเลยอะไรของเก่งวะรอชุบวงดิเก่งเลยคนเดียว
โอ้มีสองตัวพะนะมันเดียวไปอยู่ เดี๋ยว
<laughs>
ทำไงวะ เหมือนก็ไม่มีเด็ด
เก่งกูเอาสุดเลยว่ะจะใส่อย่างเดียวเลย เก่งกูจะใส่อย่างเดียวเลยว่ะโอ้ไม่ไหวแล้วเงี้ยอ่ะมาครับผม supporter ขอคาตี้มาครับผม supporter ขอคาตี้มานะครับผม
เฮ้ยแล้วบูสตัวเปิดใหม่อะ
อ่ะนะครับผม 1563631ครับคนดูกดเลขห้องมาเลยครับ
สวัสดีครับพี่ ที่พี่รวยลบดุจัดอะพี่ตัง
อืมเห็นละ
อะไรอะแต้มลบเหรอ
ใช่
เขาเล่นกับใครอะแต่ละวัน
เล่นกับพี่หมวยแล้วก็
ก็เล่นกับคนดูบ้างเล่นกับพวกผมบ้างเล่นกับหอยบ้าง
หอยสัก
อ๋อ
ถ้าหอยมาผมมาแล้วก็หมวยมาก็ครบตี้พอดีพี่รวย ก็ไม่ได้เปิดเล่นกับคนดูก็เล่นกันยาวๆแต่ว่ามันจะฮามากกว่าส่วนมากจะด่ากันในเกมอ่ะ
ใช่โดนคนดูโดนนี่ได้ด่ากัน
เออโดนด่าประจำทางนู้นอ่ะพี่รวยอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตามน
ถึงเขา stream ในต๊อกต๊อกไม่ได้นะพี่เอาจริงๆแล้วตีเนี่ยตีนี้
ไม่ได้ไม่ได้โดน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 เลยแหละโดนแน่นอน
stream ในต๊อกต๊อกไม่ได้ บินเลยมันมีเพจหนึ่งอ่ะ
พี่หมวยโดนบินบ่อยจัดอะ
เขาเป็นเพื่อนกับพี่รวยนี่แหละเขาเป็นรุ่นน้องพี่รวยนี่แหละแล้วทีเนี้ยเขาจะเอ้ยพี่รวยเขาชวนบอกว่าเอ้ยให้กูไปยืนห้องด้วยดิ โอ้ย
ตามนยังไม่ได้ดาวน์โหลดแผนที่เลยตามนโหลดทรัพยากรแผนที่ให้ผมก่อนได้ปะ เดี๋ยวเกมหน้าค่อยเข้ามาใหม่ ตามนจ๋า ตามนอยู่ไหมตามน
เอวี
ครับครับออกก่อนเลยครับผมออกก่อนเลยไปโหลดแผนที่มาก่อน นะจะได้แต้ม 10% ด้วยอ่ะ1563631ครับคนดูเขาแรงแดงเราแรงใดเขาได้ทั้งใจเราได้แค่มองนี่เชียบนะเดี๋ยวพี่ขอก๊อปปี้ไว้นะแคปชั่นนี้พี่ขอก๊อปปี้ไว้เดี๋ยวไว้แบบลงรูปเดี๋ยวจะเอาเป็นหัวข้อนี้เลยนะน้องแบมว่าเกี่ยวสิไม่เกี่ยวครับ สวัสดีครับหิวหนม
เกี่ยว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 น้องแบ๊วบอกว่าเกี่ยว
อะไรนะ
เกี่ยวทำไมจะไม่เกี่ยวเรา
ไม่เกี่ยวน้องแบมเป็นของน้องแบมเองไม่เกี่ยวกับพี่
เกี่ยว
แล้วไปเอาไอดีใครมาเล่นเนี่ย
เกี่ยว ไอดีผู้บ่าว
เดี๋ยวแบมไปทำงานแจ้งแบม แบมเดี๋ยวขอไป
เอา
พี่
กินซุปแบบกัน
เป็นไอ้นี่
เย่ ไอ้แบม นะเดี๋ยวพี่ขอก๊อปปี้ไว้เลยนะคำคมนี้ไว้เวลาลงรูป ไว้เวลาลงรูปไปแล้วอะไรนะตัง
ครับพี่ ที่พี่มี MP40 เขาเรียกเป็นอะไรนะ creator เหรอ
ใช่ใช่เขาเรียกว่า creator ประมาณว่าแบบความหมายของมันประมาณว่าอะไรวะอ้าวความหมายมันคือสายหลุดแด่ โอ้ยสายหลุดอีกแล้ว มันอยากสีบอลเนี่ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องตังแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บแดงแป๊บนึงเสียละ
เดี๋ยวรอให้หอยมาไปเล่นกับหอยตอน5 ทุ่ม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
งอมจัดงอมยาวงอมรัว
พี่หมวยเขาว่าเขางอนพี่เรา
หึ
พี่หมวยเขาบอกว่าเขางอนพี่เรา
เอาเถอะทำ <laughs> โดนด่าจนงอมไปหมดแล้วอะ เอาไม่อยู่ที่หลังไม่อยู่แจ้งโดน
ประมาณว่า creator นี่คือประมาณว่า
จิมไปน่าจะไปกินน้ำมั้ง
คือเรา stream เกมอ่ะเราเป็น stream ให้เขาอ่ะ ตัง เขาเลยแบบเลยมีของตอบแทนให้เราอ้าวไม่ได้เปิดดีกว่าอ๋อกู
ตัวแค่
เล่นสนุกสนุกเออ
คุยคนเดียว ไอ้ตังพี่คุยคนเดียว
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
Creator ประมาณว่าแบบเรา
เข้าใจ
stream เกมให้เขาอ่ะตัง
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มีของมีของ
เหมือนโปรโมทของเหรอพี่
ไม่ จำเป็นว่าต้องโปรโมทของเหมือนเราเป็น stream เกมอ่ะเรา stream เกม Free Fire อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วพี่ก็คือว่าต้อง stream เกมในค่ายเขาอะ ใช่ปะ
ใช่ stream เกม Free Fire ไม่เกมอะไรก็ได้
ไม่ผมเข้าใจพี่แต่หมายถึงว่าแบบเวลา
ได้เงินปะ
stream แต่ก็ต้องมีแบบว่า Free Fire อะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็เขาก็ให้ของตอบแทนเรามานี่แหละของเนี่ยของในกรุงในเกมมาเรามาเล่นมาใช้กันนี่แหละ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เอามาใช้แป๊บหนึ่งไม่ใช่เหรอเห็นหมวยบอกว่าใช้ไม่กี่วัน
ใช่เขาให้มา3
ใช่
วันเนี่ย MP พี่เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย3 วันแล้วก็เราสุดท้ายก็เราก็ไปสุ่มเอาเอง <laughs> สุดท้ายเราต้องไปสุ่มเอาเอง
เอ้า
นะสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้น้องกันดายาขอบคุณครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ จัดไปนะตั้งใจเรียนนะหนูตั้งใจเรียนนะครับผมตั้งใจเรียน ใครอยากได้แคปชั่นดีๆนี่ต้องน้องกันดายาเลยนะสองยาวหนึ่งสองยาวหนึ่ง
ไปตรงนั้น
เจอ MP40 บอกด้วย
ไหน
เพราะพี่ยังทำความเข้าใจกับไอตัวเวล8ไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยสวย
ยิง
อ้าว
แม็กเจ็ดขอบคุณครับ
แปลกๆยิงแปลกๆเฮ้ยเอา
อ้าว
ผม
นี่เอาอีกปะเนี่ย MP เอา MP มาแลกนะ
อุ้ย
อะไรพี่
สองยาวเนี่ยใครยาวอีกปะเนี่ยสองยาวเวลหนึ่งอ่ะอยู่กับพี่เนี่ย
ผมจะเก็บปืนไว้แม็กเจ็ดพี่ผมเลยไม่ค่อยใช้ซองยาว
โอเค
นี่ไง MP40
มา
กี่ตัวพี่ตัง
มันก็ยิงจังอุ้ย
ของอยู่นี่
ตัวหนึ่งอะพี่เห็นแค่ตัวเดียวแม่งปล่อยโดรนมายิงพี่วะ
เดี๋ยวผมไปแป๊บนึง
แต่มันไม่ได้อยู่กับพี่นะมันอยู่นู่นอะตรงฝั่งนู่นอะแต่มา
ไหนวะแบมอยู่ไหนวะโอ้อยู่ด้าน
อยู่กับหนู
จุดปะ
บนเลยเหรอ
อยู่กับหนูพี่จีนอยู่กับ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเก็บปืนก่อน
ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่
เข้าอีก เจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่หลังกระสอบทรายอ้อมได้ปะ
อยู่ในบ้านตรงที่หนูยืนอะอยู่ดูแหละ
มีสองตัวพี่
แบมจะเอาซองยาวใช่ปะ
ไม่เอาไม่เอามันได้สองอย่างแล้ว นี่นะอยู่ข้างล่างเลย
โหเป็นการลงทุนที่มาเอา MP40 ที่โคตรไกลเลย
<laughs> อยู่ข้างล่างเลย
จะตายก็ไม่ตายนะ
เอาชิปปะ
อ้าว
มาเอา
มันดันไปหาเหรอ
ต้องผมสองตัวเลยพี่
ไม่ได้พี่อ้อมให้พี่อ้อมให้ อุ้ย
ระวังนะพี่ตัง
ไหนวะชิปอยู่ไหนวะนี่
โอ้ยไหววะ
ตีที่อื่นมา
ไม่ตี้มันแหละน้อง
ขอบคุณครับ
โอ้ยเยอะจังเลย
มันไม่ยิงกันเลย
มาแล้วพระเอกมาแล้วเดี๋ยวพระเอกไปช่วย
ไม่พี่มันยิงอีกนะ
พี่หนุ่มขอเล่นด้วยได้
มันไม่ยิงกันเลยอะ
กดตายกดตายได้ไหมพี่
ปะ มาเลยครับผม
เดี๋ยวหนูชุบให้
อ้าวกดตายอ่ะ
ตั้งกดตายเลยใช่ใช่เดี๋ยวน้องแบมเขาชุบ บูธอยู่ไหนวะบูธ
มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้พี่ผมหาตัวไม่เจอมันยังไงข้างบนพี่กิม
นี่เต็นท์
มัน
นี่
ชุบ400ก็พอเด้อ
นี่มีเต็นท์ตรงเต็นท์ด้วย
เปิดเสาหน้าผม
ครับ
เพราะว่าเอา supply มา
เหรียญหมดแล้วครับเหรียญหมดแล้ว
ตาหนึ่งพี่จิม
ไม่เดี๋ยวลงไปช่วยอยู่ตรงไหนอีกอะอ่ะบุ๊ท
โอ้โหตรงวงชุบเลย
ต้องพี่
เฮ้ยบนเขามาอีกอะ
มันมีที่บนด้วย
บ้าโหโดนสวนก็เจ็บเลย
ผมโดนหน้าหนัก
เข้าตรงไหนอะ
เอ้ยเนี่ยตรงที่พี่จะลงอะบุ๊ท
บนอะไร ค่ายอะไรเนี่ยพี่เขาบนค่ายอ่ะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์พี่แม่งเห็นพี่ว่ะ เฮ้ยบุ๊ทไม่เห็นไม่เห็นพี่อ้อมขึ้นให้พี่อ้อมมาหลังให้
เจ็บพี่ตังเจ็บเดี๋ยวผมยิงล่อให้
หลังบ้านมีหลังบ้านมี
โอ้ยเหี้ยบุ๊ท
ศัตรูแล้ว
อุ้ยหลังเข้า
ระวังระวังระวัง เนี่ย